สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ดำเนินงานภายใต้แนวคิด โรงเรียนน่าอยู่ คุณครูภาคเพียร ผู้เรียนมีความสุข นำการบริหารโดย ดอกเตอร์สถานวารี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้แก่ ดอกเตอร์ชรินดาพิมพบุตร นางสาวรันสิรินธีรพัฒน์คุณางกูล นายอาทิตย์นิวาสวัฒน์ และนางวันทิวามูลสาร มีสถานศึกษาในสังกัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แห่ง ในพื้นที่รับผิดชอบ เจ็ด อำเภอ สิบหก ศูนย์อำนวยการเครือข่าย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการที่สำคัญ ดังนี้ การลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง จัดทำห้องเรียนออนไลน์ ว พี เอ ให้ความรู้แนวทางการขับเคลื่อน ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมิน มีการสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ผู้บริหารสถานศึกษาและครู เกี่ยวกับการยื่นคำร้องขอย้ายในระบบ ที อาร์ เอส พร้อมสร้าง Open Chat สำหรับตอบข้อสงสัย ให้คำปรึกษา และแก้ไขปัญหาการยื่นคำร้องผ่านระบบดังกล่าว จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้อง เผยแพร่ในทุกช่องทาง เพื่อรายงานความคืบหน้าแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ แก้ไขปัญหาหนี้สินครูผ่านระบบ เอฟ โอ บี อี ซี มีผู้ลงทะเบียน หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย แก้ไขได้ สี่สิบสี่ ราย คิดเป็นร้อยละ สามสิบหกจุดหกหก แก้ไขปัญหาหนี้สินครู กรณีผู้ส่งหนังสือร้องทุกข์ร้องเรียน จำนวน สี่สิบเก้า ราย แก้ไขได้ สามสิบหก ราย จัดทำระบบอบรมออนไลน์ด้วย e-learning สร้างความยั่งยืน ความรู้ด้านการเงิน Money Coach สถานศึกษาในสังกัด ยกเลิกครูเวร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง สามารถช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดจากระบบการศึกษา ดำเนินการได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยสถานศึกษาในสังกัดลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคน ติดตามนักเรียนที่มีแนวโน้มออกกลางคัน และให้ความช่วยเหลือให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งในระบบ นอกระบบ สามารถพัฒนาเครือข่าย ให้เข้ามามีส่วนร่วม และประสานความร่วมมือในการดำเนินงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง มีโรงเรียนคุณภาพในพื้นที่ทั้ง เจ็ด อำเภอ โดยมีผลการสอบโอเน็ตคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ติดต่อกัน สาม ปีการศึกษา ผลการสอบโอเน็ตมีพัฒนาการที่ดีขึ้น และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่งยังได้จัดพิธีคิกออฟหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ สร้างการรับรู้แก่ประชาชน ผู้ปกครอง และภาคีเครือข่าย ให้ทราบถึงโรงเรียนที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน สร้างความเสมอภาค ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั้ง เจ็ด อำเภอในเขตบริการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง สนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัด พัฒนาทักษะผู้เรียนให้สร้างรายได้ระหว่างเรียน อาทิ โรงเรียนอนุบาลภูพาน ได้สอนหลักสูตรตะกร้าหวายเทียมสานฝันสู่อาชีพ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนทุนจากมูลนิธิ ซี ซี เอฟ เพื่อเด็กและเยาวชน โดยนอกจากนักเรียนจะได้ฝึกทักษะการผลิตตะกร้าหวายเทียมแล้ว ยังได้รู้จักวางแผนการตลาด การจัดจำหน่ายสินค้าในช่องทางต่างๆ อย่างเหมาะสม สามารถนำไปเป็นพื้นฐานในการสร้างรายได้ และต่อยอดอาชีพต่อไป การดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการในห้วงเวลาที่ผ่านมา มักพบปัญหาที่เกี่ยวกับความไม่เสถียรของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่นำมาใช้ และปัญหาการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างเขตพื้นที่การศึกษากับส่วนกลาง ส่งผลให้มีการทำงานที่ซ้ำซ้อน ต้องดำเนินการกรอกข้อมูลหลายขั้นตอน ไม่สามารถดึงข้อมูลจากระบบสารสนเทศที่มีมาใช้ได้ทันที และระบบล่มเมื่อมีการใช้งานพร้อมกันจำนวนมาก ทั้งนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ได้แก้ไขปัญหาการดำเนินงานต่างๆ ด้วยพื้นฐานหลักคือ การสร้างความเข้าใจวิธีการ กระบวนการ และขั้นตอนของทุกภารกิจ ร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากร เพื่อให้เกิดความเข้าใจกันให้มากที่สุด พร้อมจัดทำช่องทางการสื่อสาร เพื่อตอบข้อสงสัย แก้ไขปัญหา ให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างราบรื่น เพื่อสนองนโยบายเรียนดีมีความสุข เป้าหมายในการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต